สบายดีเด้อข้าวคั่วเด้อ ทอดแหนมเด้อทอดแหนมกินเด้อ สุกเรียบร้อยแล้วแหนมแม่หมอน นี่ก็เกลือข้าวโกโก้ดำน้อย เห็ดกินตัวเองแล้วแล้วก็ ให้สุเพิ่นกินได้บัดนี้ แล้วเวลาเขากินข้าวเพิ่นจังสิบ่วน กินมันหมดเด้อเสียญาติหมู่เด้อ แต่โกโก้นี่ ย่านเท่าดำน้อยได้ ต้องเห็ดคนละผ้าแบบนี้เลยนี่ กินไผกินมันฮะอิ่มแล้วไปเลย กินน้อยเดียวน้ำก็เบิดซ้ำฮะมีอีหยัง กินข้าว มากินข้าวเด้อพี่น้อง อ่ะสบายดีเด้อกินข้าวนำแม่เด้อลูกหลานเมื่อตุกผู้ทุกคน กินข้าวนำยายเด้อ ปิ้งทอดแหนม มาแซ่บๆ <laughs> เฮ้ยเอา บ่แดดหักเอา เฮ็ดยังออกอยู่ได้นี่นะเอานี่ เอาเฮ็ดละโงกออก เฮ็ดดินเฮ็ดทาน ไปก่อน พัดลมมันเย็น เขายังห่อนๆ เนี่ยแกงปลามคืน อุ่นกินอีก มาเด้อเฮ้ยเพื่อนทาง อเมริกา <laughs> เพื่อนทางเยอรมัน นะแสบๆเหมือนกันเด้อเฮ้ย สุขสันต์วันเกิดเด้อวันเกิดอ้ายให้อยู่ดีมีแฮง <laughs> สันวันเกิดอ้ายทางเยอรมัน วันเกิดเพิ่น เมื่อคืนนี่ ฮักแพงกัน อยู่ไสก็เป็นหมู่เป็นเพื่อนกันได้เนาะเป็นพี่เป็นน้องกันได้คนเฮา มีความฮักต่อกันเพิ่นว่า บ่มีหยังก็อย่า แค่โทรคุยกันทักมาหากัน นั่นก็ดีใจแล้วให้กำลังใจกันเนาะ ที่อยู่ประเทศใดก็อย่าฮักกันได้ สื่อสายสัมพันธ์กันได้ บุญวาสนามีก็มีโอกาสก็มายามกันเนาะเป็นนั่น ลูกหลานคือกันเด้ออยู่เมืองนอกเมืองนา <laughs> มีโอกาสมายามแม่หมอนเด้อ ได้มาไทยกับขามาเล่นลาว คันผู้ใดฮักแม่หมอนอยากคุยกับแม่หมอนโดยตรง อยากทักมาหลินอยากคุยหลินกับแม่หมอนเนาะ สัมผัสด้วยตัวตนว่าแม่หมอนเป็นคนแบบใดว่าซั่นซะอืม เป็นดีคืออยู่ในคลิปบ่ อืม จิตใจงามคือว่าอยู่ในคลิปบ่ เขาเป็นเพื่อนแม่หมอนเด้อเขาเป็นเพื่อนรูปตัวที่แม่หมอนนั่งในอันต้น แม่หมอนใส่กางเกงค่ะ เสื้อสีม่วงนะ รูปปั้นน่ะนะนั่งในรูปปั้นน่ะนะรูปลิงบ่รูปหยังรูปปั้นน่ะนะ เขาเฟซตัวนั้นเด้อ เฟซตัวเสือสีเขียวนั่น โทรศัพท์เครื่องนี่มันสิใช้บ่ได้มัน แต่ก่อนให้ทับเบิลใช้โทรศัพท์เครื่องนี่นะ เดี๋ยวนี้มันซ่ามันกดซ่าสัญญาณบ่ค่อยดีมันรุ่นเก่าอีหลีเลยเนี่ย ซื้อแต่ข้าวไปหมอนไปอยู่ระยอง หลายปีแล้วโทรศัพท์เครื่องนี่ ให้ทับเบิลใช้แล้วทับเบิลเพิ่นได้เครื่องใหม่เพิ่นซื้อเครื่องใหม่เพิ่นส่งแม่หมอนคืนตัวนี้นะ อืมบ่ต้องเข้า อันนี้มันเป็น เสื้อสีเขียวน่ะบ่เอาเด้อ สุดสีแดงกับบ่แม่นเด้อบ่เอา เอาตัวที่แม่มอนนั่งเนี่ยรูปปั้นลิงนั่นแหละรูปปั้นลิงหรือยังเดี๋ยวนั้นหันนะใส่กางเกงแล้วก็เสื้อสีม่วงนะ เขาเฟซตัวนั้น ตัวเสือเขียวเดี๋ยวบ่ต้องเขาแล้ว มันซ่า กดเพื่อสิขึ้นเพื่อสิเห็นพอแห้ง ทักมา คุยกับแม่ แม่หมอนเป็นคนแบบใดใจดีบ่หรือเป็นแบบใด แม่หมอนนี่เว้าบ่ม่วนดอกอีโลกโกกจากไปเดียวก็นั่งมนต์นั่นแหละ แต่ใจดีใจประเสริฐนะ นางมนต์เราก็เว้าไปนั่นแล้วเราก็คน นางเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยแล้วสามสิบปลายปีจิตใจยังบ่สงบดอก ถ้าได้ยินไผเว้ายังเม่นยังมาบ่บ่เหมาะ แล้วก็อยากตอบเนาะ ว่าซั่นซะ แม่มอนเนี่ยก็คือกันหึงหึง หึงหึงก็ยอดตัวหนึ่ง ตั้งแต่อดบ่ได้ ก็ยอด บ่ได้ด่าได้ยอดก็ได้ เว้าธรรมดา พระเจ้าให้พรเนาะ ผู้ใดใจห่อนห้น ใจบ่อยู่กับเนื้อกับตัวน่ะ เข้าพระเจ้าเด้อ ใจสิสงบ มักขันติ ซื่อสัตย์บ่ขี้ตัว ให้เขาพระเจ้าในบ่ขี้ตัว เพิ่นสิเปลี่ยนจิตใจอันห่อนห้นนั่นออกเลย ผีมารซาตานอยู่ในตัวน่ะ เพิ่นให้ออกเพิ่นจะเอาแต่ความดีเขาในตัวเด้อ เห็นแบบมันมอนตะกี้ แต่ข้าวให้ยากกันตะกี้เนาะสี่หน้าปับปับ <laughs> เดี๋ยวนี้บ่แล้วบ่เฮ็ดแล้วนะ เว้าอยู่ธรรมดา บ่ได้ให้ คันไผตอบมาได้ใดก็เว้าธรรมดา มันให้ให้นะ กี้โอ้ยใจนี่ขึ้นมือแล้วแหละ แบบนางมนต์นี่แหละ มันยังให้นะอยู่ซื่อๆหมู่มาเว้าใส่ ด้วยตัวเองมันมีความผิดนี่มันยังให้ทุกคน อดบ่ได้นะ ต้องตอบแล้วจังหน่อยว่าซั่นซะ คันบ่ตอบ เพิ่นก็หาว่าเฮาโง่แนวนั้น ธรรมดาตอบโต้กัน สิยอมแพ้ตลอดก็บ่เป็นได้เนาะ <laughs> เว้าแหน่จักหน่อย แหนมมันนี่แซ่บแซ่บนัวแหนมนี่แซ่บ ทอดกินแซ่บ ไม่ต้องปิ้ง ทอดเอา อ่าคลิปนี้กับแม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ ส่งแม่มอนพากินพาเที่ยวแน่เด้อ <laughs> อย่าเป่าเบื่อยายเด้อ <laughs> บาย